อาหารอังกฤษหน้าตาเป็นยังไง แพงไหม อร่อยเปล่า มาดูกันเลยครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gongzster Channel อีกแล้วนะครับ ไม่เจอกันนานนะ ไม่เจอกันนานมากนะครับ เพราะว่าติดธุระนะครับ แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่นะ หลายอย่างเลย ก็นี่เพิ่งมีโอกาสนะ ได้กลับมาทำคลิปอีกรอบนะครับ จากที่ทราบกันดีนะครับ ว่าตอนนี้ที่อังกฤษเนี่ยก็ยังมีผู้ป่วยโคโรนาไวรัสอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะไม่เหมือนที่ไทยนะ ซึ่งณวันที่อัดคลิปเนี่ย ตอนนี้ที่ไทยก็จะได้ข่าวว่าปลด lockdown เรียบร้อยนะ ผู้คนก็ออกไปทำงานกันตามปกติแล้วนะฮะ ก็ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยนะ ผมก็เดี๋ยวอยากให้อังกฤษมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็คงน่าจะต้องอีกนานเนาะเดี๋ยวผมจะ replay ให้ดูนะครับในคลิปนี้นะครับว่าที่ผ่านมาตลอด 2 เดือนเนี่ยผมกินอะไรไปบ้างนะครับ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะคือผมถ่ายคลิปไว้นะบางมื้อนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ อันนี้เมนูปัจจุบันเลยที่เพิ่งซื้อเลยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ อันนี้ของชอบผมเลยนะ เป็นนี่เป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อแบบ medium rare นะฮะแล้วก็ข้าวนะครับ แล้วก็อันนี้มันเผานะครับ แล้วก็สลัดผักนะครับ มีซอสบาร์บีคิวให้นะครับนะครับสั่งมากินราคาจะอยู่ที่ประมาณ11 ปอนด์นะฮะ แต่ถ้ารวมค่าส่งไปด้วยจะแพงนิดนึง 14 ปอนด์นะ 14 ปอนด์ก็คือมื้อเนี่ยผมกินไปถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยก็คือผมกินประมาณ 600 บาท อย่าเพิ่งตกใจนะ อย่าเพิ่งตกใจ คือบางคนจะแบบหุ้ยทำไมกินแพงจังเลย 600 บาท คือเป็นราคาประมาณนี้นะฮะ อันนี้นะครับ poke bowl นะครับ poke bowl นะครับหนึ่งชามเนี่ยก็จะมีพวกเนื้อแล้วก็ผักแล้วก็ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเนื้อจะเป็นแซลมอนนะครับปลาแซลมอนเป็นหลักนะครับ อันนี้ใส่ทูน่าเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณ 11 กว่าปอนด์นะครับ แต่ว่าถ้าสั่งมากินเนี่ยก็จะบวกค่าชาร์จค่าส่งไปด้วยนะครับ ก็จะรวมๆเป็นประมาณ 14 ปอนด์นะฮะ14 ปอนด์ อร่อยครับ อันนี้อร่อยมากของโปรดเลยครับ
อันนี้ครับมื้อเช้านะครับเป็นซุปนะครับซุปเห็ดนะครับกับ แซนด์วิชนะครับชีสนะครับแล้วก็ข้างในก็เป็นพวกเนื้อผักอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ถูกมากครับมื้อเช้านี้4ปอนด์นะครับรวมๆประมาณนะ
เป็น double cheeseburger นะครับ แล้วก็ fries ชีสนะครับ โอ้โห อันนี้ตัวอ้วนเลยครับ จริงๆกินบ่อยไม่ดีนะครับ แต่อันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ ก็เลยอยากฉลองซะหน่อยนะครับ ก็อันนี้มื้อนี้ประมาณ 15 ปอนด์นะครับ 15 ปอนด์รวมๆนะครับ อันนี้นะครับ จากร้านอาหารตุรกีนะครับ มันมีชื่อว่าแลมสเต๊ะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันอ่านสเต๊ะจริงๆหรือเปล่า แต่มันเขียนอย่างนี้นะจริงอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 15 ปอนด์นะครับ สั่งผ่านแอปพลิเคชันนะครับ Work at home อย่างนี้นะฮะก็ต้องพักเที่ยงกันหน่อยนะครับ ก็นี่ครับ เราไปอยู่ที่ริมระเบียงบ้านผมเองนะฮะ อันนี้เป็นข้าวซื้อมานะครับ เป็นข้าวกล่องนะครับ เป็นต้มยำไก่นะครับ แล้วก็ไข่ดาวทำเองนะครับ ก็ชิวๆครับวันนี้ ราคาอยู่ที่ 10 ปอนด์นะครับ เบอร์เกอร์กับ fries นะครับ แล้วก็ชานมไข่มุกนี่ครับ อันนี้ตัวอ้วนเลยนะฮะ ก็ 4 ปอนด์นะฮะ ขนาดแก้วธรรมดานะฮะ กลับมาแล้วครับเป็นไงบ้างครับหลังจากดูคลิปที่ผ่านมาของผมทั้งหมดไปนะฮะก็ บางคนอาจจะบอกว่ามันก็ดูดีนะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่าอร่อยเท่าไหร่นะฮะก็สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินอาหารรสจัดอยู่แล้วนะครับตั้งแต่อยู่ไทยแล้วก็ไม่ค่อยกินอาหารรสจัดนะกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับอะไรเปรี้ยวๆเผ็ดๆนี่จะไม่ค่อยกินกินแล้วเสียท้องนะไม่รู้เป็นไรนะเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็ถ้าชอบนะฮะกดไลค์กดติดตามช่องไว้นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะฮะโอ้โหจะดีใจมากเลยนะฮะยังไงวันนี้นะลากันไปก่อนนะฮะไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ